กี้ผิดไปนะมันเป็นขนมจีบ
เราคิดว่าเป็นเค้กเพราะว่า เรามองไปเราก็รู้นะว่ามันคืออะไรแต่
กิกกี้แอบมองเหรอ
ไม่ได้แอบมองเห็น
กิกกี้บอกเรามองไปกิกกี้ขี้โกง
อ๋อได้แล้ว
คือเพื่อนๆเนี่ยคนนี้เขาโกงนะคะ นะ ตาพี่บ้างเอาไปเอาไป คนนี้เขาโกงนะคะ ใช่ไหม ชูสิใครมา ตาพี่บ้าง
เราก็ทิ้งเอา น้ำก่อน เนี่ย นี่นะคะหนูยิ้ม Channel แล้วก็
ถ่ายให้เห็นพี่ด้วย ไหนอะ
นี่ แอบมองอยู่หรือเปล่าคะ
เธอก็มาปิดตาฉันสิ อันนี้ มือเหม็นปลามากเลย <laughs> อันนี้เหรอ ซาลาเปา แข็งๆอ่ะใช่
ใช่
โอเค
เดี๋ยวเราไปพี่นะ
ตาเราอีกรอบนึงแล้วค่อยตากิกี้เพราะว่าเล่นคนละสองรอบ
นี่ ใช่คราวนี้เบิ้ลเลยนะพี่มิ้มอาซูกุชิ2 อันนะพี่ ของหนูด้วย3 2 อันนะซากุชิ2 อัน
กี่อัน
สอง แล้วพี่มิ้มต้องเอาให้ถึง2เราลืมปิดนะคะเริ่ม
อันแรกมา
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง หนูจะวางไว้อย่างนี้นะ
ปิดตาพี่ก็ได้ ให้เห็นหน้าพี่ด้วยนะ อันแรกอยู่นี่ใช่ไหม อันนี้เป็น กลิ่นมือกิกี้มันใช่เลยอะหัวหอม ใช่ไหม
ใช่
ชิ้นที่สองเอามา ถ่ายเห็นหน้าฉันด้วย
โอเค
นี่เหรอ เอ้ย
<laughs>
ขอดมหน่อย
ไม่ห้ามดมห้ามดมห้ามดม
ถ้าเป็นกิกี้กี้ก็ห้ามดมนะ
ฟันพี่วิมอ่ะ
ตอนนี้ขอทายว่ากิ้งก่าพอนิ่มมาก
ถูกค่ะ
เย้ ตาเรา
ก็ไป เราเนี่ยเนื้อไปเก็บด้วย
แกเข้ามาอยู่ในนี้เอาไปเก็บไปดิ เออเร็วเร็วเลย โอเคเดี๋ยวนะ สองชิ้นนะ มาแล้ว